สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับ เฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมวิธีการเก็บหน้าดินของทีมเรานะครับ เวลาเราจะมีการขุดปรับพื้นที่นะครับสำหรับแปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับ ตอนนี้ก็คือหน้าดินนะครับจะอยู่ที่50 เซนตอนนี้เราต้องลอกไปเก็บไว้ก่อน นะครับในส่วนของตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นการถมที่เพื่อสร้างบ้านนะครับ ผมก็เลยต้องให้ทีมงานนะครับ มาลอกหน้าดินและเก็บไว้ก่อน และนี่ก็คือดินที่ไม่ใช่หน้าดินนะครับ เป็นดินจากบ่อใหญ่นะครับ ที่จะขึ้นมานะครับ ที่จะขึ้นมาถมตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาบ่อดินบ่อขึ้นมาถมเลย มันจะทำให้หน้าดินเราเสียไปนะครับ เราจึงมีการที่จะลอกหน้าดินจุดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ เราก็เอาไปไว้ในจุดหนึ่งเลยนะครับ ไปกองไว้เลยนะครับ ที่เห็นก็คือมีการกองไว้นะครับ กองไว้เป็นจุดนะครับ เพราะว่า พื้นที่อย่างที่บอกว่าแปลงนี้20 ไร่นะครับ ต้อง คัดออกเป็นบางส่วนนะครับสำหรับหน้าดินนะครับ นี่คือดินก้นบ่อนะครับ ดินก้นบ่อ เพราะว่าก็กำลังขุดอยู่นะครับ เดี๋ยวดินก้นบ่อเนี่ย จะเกลี่ยมากบตรงนี้นะครับ จะเกลี่ยมากบตรงนี้ ซึ่ง เราต้องลอกหน้าดินที่เราจะเอาดินก้นบ่อมากบ ตรงนี้ ออกนะครับ รักษาหน้าดินของเราไว้ให้มากที่สุดนะครับสำหรับแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์ใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ เพราะรู้ว่าคนที่ทำเกษตรเนี่ยหัวใจสำคัญเลยนะครับ ก็คือ หน้าดินนะครับ คือสำคัญมากเวลาปลูกต้นไม้เนี่ยครับนะ ถ้าไม่ใช่หน้าดินเนี่ยจะปลูกต้นไม้ เกิดยากมากนะครับ ต้องเสียเวลาบำรุงดินอีกด้วยนะครับนะตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บให้นะครับ เราจะเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเก็บได้นะครับ แต่หน้าดินแปลงนี้ก็อยู่ไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ50 เซนนะครับ ต้องเก็บออกไปก่อนครับ นะครับ เห็นไหมครับจะลอกในระดับที่เสมอกับดินก้นบ่อนะครับ ลอกไปเลยนะครับเดี๋ยวดินก้นบ่อก็มาถมแทนตรงนี้อยู่แล้วนะครับนะ ลอกไปไว้นู่นเลยครับ ฝั่งนู่นเลยครับนะเก็บทยอยค่อยๆทำค่อยๆเก็บครับ ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับกับทีมงานเราเฉลิมสิริทรัพย์นะครับมีคลิปทางช่อง YouTube ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมลงเกี่ยวกับการเก็บหน้าดินนะครับนี่เป็นบางส่วนนะครับเราจะมีการเก็บหน้าดินคันล้อมนะครับการเก็บหน้าดิน ปากบ่อนะครับ มีให้ดูหลายๆคลิปนะครับ สำคัญนะครับอย่าลืมการเก็บหน้าดินนะครับตรงนี้นะครับฝากด้วยครับกับทีมงานเราเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็รับฟังกันนะครับขอบคุณมากครับ